สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำซุปไก่สูตรของบ้านเราค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหอมหัวใหญ่ก่อนค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ เราก็จะ ตัดหัวกับท้ายเขาออกค่ะ หั่นครึ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแกะ <coughs> ขอแกะตรง ส่วนนอกเขาออกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหั่นอย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ตรงที่เขาไม่สวยนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหั่นมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศวันนี้เราใช้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ก็ตัดขั้วออกค่ะ เราก็จะหั่นเขาเป็น4ส่วนนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ทำในส่วนของมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้ดินเขาออกให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ปอกเปลือกเขาค่ะ อ้อลืมไปค่ะสำหรับน้ำนะคะ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เราก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนนะคะให้เกลือละลายค่ะ พอเราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวขอหั่น เราก็จะหั่นเขาตามที่เราจะทานค่ะ หั่นครึ่งนี้นะคะ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ เขาจะได้ไม่ดำค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะหั่นเห็ดหอมกันนะคะ เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ จะ เป็นดอกเล็กดอกใหญ่ก็ได้ค่ะ เราก็นำไปแช่น้ำนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมาหั่น ตามที่เราจะทานเลยค่ะ หั่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นๆค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ ใส่รากผักชีนะคะ รากผักชีนี่เอาไปทุบ ให้เขาแตกนิดนึงนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ จะเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ พริกไทยเม็ดค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ ไก่นี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าชอบส่วนไหนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นส่วนอกนะคะ แล้วก็ส่วนน่องค่ะ เดี๋ยวต้มแบบแง้มๆไว้นะคะ พอต้มไปประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เขาก็จะมีฟอง ไขมันจากไก่ออกมาค่ะ ก็ตัก ฟองไขมันทิ้งไปค่ะ น้ำเราจะได้ใสนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่เห็ดหอมค่ะ มันฝรั่งค่ะ ปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซุปก้อนนะคะ 1 ก้อนค่ะ อันนี้จะเป็นพริกแห้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ต้มเขาไปอีกประมาณ 15-20 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่มะเขือเทศกับหอมใหญ่ไปลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะต้มเขาอีกประมาณ 10 นาทีค่ะ พอต้มครบเวลาแล้วนะคะ เราก็ คนนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำมะเขือเทศกับน้ำหอมหัวใหญ่อะค่ะ เขาจะได้ ไปทั่วหม้อนะคะ จะได้เข้ากับ น้ำค่ะ ก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับซุปไก่สูตรบ้านเรานะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ